สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ วันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านใจดีนะครับ
นู่นนู่นแม่ผู้ใหญ่จ้ะ
ขอบคุณแม่ผู้ใหญ่นะครับที่
คุณแม่ผู้ใหญ่เสียเขียว
ให้ความอนุเคราะห์จอดรถวันนี้ เดี๋ยวจะให้ลูกสาว
คุณแม่ประสิทธิ์ผลพินโยกับคุณพ่อขวนชัย
อ๋อครับผม อ๋อ
ขวัญเพชรจันชัยไม่ใช่ขวัญชัยจันเพชรขวัญเพชรจัน
ขวนเพชรจันชัย
เดี๋ยวจะให้ลูกสาวมาจอดนี่แหละเดี๋ยว
ชัย จ้า
จ้าจ้า
อุ้งอิงจะมาจอด
เดี๋ยว
จ้าบอก
นี่แหละ
ไปเก็บบักบากันเด้อ
แล้วค่ะ
จ้าอุ้ยมากินน้ำเลยเด้อ
บอกว่า
บักบาไงเนี่ย
สิไปเก็บมาฝากค่ะบอกว่าพันค่ะ
เอามากินน้ำเลยเด้อ เอาอีหลีเลย
อันนี้
โอเคโอเค
จ้ากำลังสิพันไปเก็บค่ะ
ขอบคุณนะครับอุ้ยเป็นบุญวาสนาเดี๋ยวมาเบิ่งเฮือนหลังใหญ่
ค่ะ
อุ้ยบุญหลายสายยาวจังได้มาพ่อ สุดยอดอีหลี คุณพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับขอบคุณนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ให้ลูกหลานอยู่
ท่านบอกไปนอน
<laughs> พ่อขอบคุณมากนะครับ
ไปนอน
ผมนอนอะไรผมเพจงาน
โอ้
ผมอัน เครื่องชั่วโมงผมออกเครื่องชั่วโมงผมออก นะครับผมว่าถ่ายรูปคู่กันหน่อย
ครับครับครับโอ้ยภาพที่ท้ายได้อยุติ
ให้คน ทั่วโลกได้เห็นหน่อยว่าคนใจดีก็ยังมีอยู่นะ
เนี่ยอยู่ร้านเปิดร้านไหม
เอาเบิ่งเพื่อนเบิ่งเพื่อนเอาอุ้ยเอา
ครับครับครับ
ยกโปรได้พอยกโปรได้เอาหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับโอ้อยู่ดีไม่แห้งบ้านเลขที่เท่าไรครับนี่
ครับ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  นี่มัน ครับ มันวิวตอนยำแล้ง
โอ้ เดี๋ยวแรงๆก่อน แรงๆจะมาเบิ่ง
พอมันสิงามช่วงหน้าฝนน่ะไม่ฟ้าเข้าเพราะอย่างเขียวมันจะดึงวิวภูเข้ามา
แมน โอ้
จะอยู่แบบนี้ก็อยู่กันแค่นี้แหละกับสองคน
สุดยอดแล้วครับ ครับ เอาลูก
แล้วก็
เต่าไปใส่มัน
ลูก มันติดทหารอยู่เนาะก็จะมาวันที่ 28ลูกไผ่ก็อยู่สีชมพูก็จะมาหมดแรงนี่ละ
โอ้ โอ้โอ้
ได้หลานน้อยคนนึงเท่านั้นน่ะ
เมดจักหลานครับนี่
เบิดตอนนั้นผมก็สร้างผมก็ราย2-3 ล้านครับตอนนั้นนะแต่ตอนนั้นก็ว่าหนักอยู่ดอก2-3 ล้านบ้านนอกเขาก็ได้
กับ อุ้ย ก็นักแล้วเนาะแต่หลานนึงก็หายากอยู่
ครับประมาณนั้น ครับ อันนี้ก็ดินก็จะประมาณล้านนี่ละเสร็จแล้วประมาณ10
ครับ โอ้
ล้าน ครับ
ย่ามอ่านฝนย่ามฝนเป็นตะมวนเนาะฝนตก้
โอ ยปลาอยู่นี่ก็ออกมานี่แล้ว
อากาศ
เราเห็น
นะปลา
โอ้
สระหน่อย
ตัวมัน ปลาน้อยมีปลาที่แตกสุดๆอยู่นี่
โอ้พูดละ
ผมบ่อปลาน่ะเดี๋ยวปลาธรรมชาติของเขาผมมาปล่อยมันลงไห้ลงน้าแล้วก็มากินมัน
บ่ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวให้ลุงยิงมาจอดเลยนะเย็นนี้ครับ
แบบ แต่มันว่างเวลา
เอา
ถ้าอยากพักผ่อนเชิญข้างบนห้องโถงเลยนะ
พอมีคนเอามาจอดดอก ถ้าไว้
เดี๋ยวผมจะขับไปพักจังหน่อยผมถ่ายคลิปอีกจัก
คะ
ครับครับตามสบายได้ครับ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 
คราวก่อน ขอบคุณนะครับผม
จ้ะ
บ้านเลขที่เท่าไรครับนี่
155ค่ะ
155
สื่อเหล็กเล่าหมดแรก <laughs> มันออกเลยได้18เมื่อวานนี่ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นะครับผม สุดยอดอีหลีครับพี่น้องโอ้ ปลูกต้นไม้ใหญ่ๆทั้งหนาเนาะ โอ้เป็นใจดีขนาดเลยครับพี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้ โอ้ยเฮ็ดจะได้สิได้เฮือนจังสีนอ
โอ้ยคุณก็จะรถคันนี้กับพ่อเฮียงเลยจ้า
มีแต่รถบ่ทันมีเฮือน นี่ก็พรมาสั่นละแม่เอ้ย จักสิรอดจักบ่รอด
น้ำนะ
สู้ไปสั่นละ
บอกลูกๆคนมาอาบน้ำแล้วนะจ้า
ตอนแรกผมว่าจะให้พ่อจอดข้างบนแต่จะมี10
ครับ ใช่ไหม
ล้อเข้าเลยเอาไว้ก่อน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่อยมาใส่วัด
เอาก็เป็นตาเย็นดีเท่านี่อันนี้เอียงซะนี่ อันเดียวกันบ่นี่
บ่จ้า
โอ้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังซะนี่ เฮ็ดหยังครับนี่ ฮะ นั่งเล่นหยัง เดี๋ยวสิเอิ้นผู้สาวมาให้จักหน่อย
ครับผมเป็นมาเลยครับ
อีหลีเด้
ครับผม
ผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยว
ได้แล้ว
เอาบ่
เอาอยู่ครับ
ผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยวนะ
ครับผม
ฮู้จักบอกเป็นจังได
รู้จักเยอะ
สุดยอดเลย สุดยอดเลย เขาทั้งไหนเดี๋ยวสิให้เขาปีนเขาหาหกคนนี่ล่ะ <laughs> โอ้ผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยวมันก็เอามันว่ะ ใช่เขาทั้งไหนป่ะนี่
พูดก่อน ตั้งต่อ ครับผม
เอากูคือบ่เอาลมมา
พ่อลืมร่ม
ไม่ลืมหรอกแต่มันนึกว่ามันไม่แดดแล้วโอ้บรรยากาศดีมากเลย คือลืมลมมา โอ้ หน้าแสบเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยใหม่หน้าใหม่ เป็นร้านห้องแอร์ไหม เปิดแอร์อย่างดีเลย
ไม่มัน การทำครัวไม่เหมาะกับห้องแอร์
ใช่ใช่มันดูหนังหน้าแล้วคงไม่เหมาะหรอก อยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว อยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว
ผ่านไปเลย
โอ้ อร่อยไหมวันนี้อ่ะ อร่อยเท่า4-5 วันนี้ไหม ต้องให้อร่อยนะ
เอาว่าหันเขาหยองนั่ง
เพิ่นเฮ็ดไว้ให้แบบดีเลยมันเปิดให้แม่น้ำหนึ่งนอนสบายครับ
พูดได้แม่น้ำหนึ่ง
ฮะ
พูดได้แม่น้ำหนึ่ง
แดนเซอร์เข้าแม่น้ำหนึ่งอ่ะเลย
ยายลุงบ่
โอ้
พูดได้แม่น้ำหนึ่งบ่โอ้เราอยู่ผู้เดียวบ่น่ะ
กินแถบเด้
แม่
นอนอยู่เชิงของ
นั่นอยู่ผู้เดียว
มันบ่ทันสุก
เพิ่นพาขี่
แต่อันนั้นสุกแล้ว
เก่งไปซื้อกาแฟพุ่นเด้อ
โอ้เราดีค่ะ
กินกาแฟเหรอ
ฮะ
กินกาแฟมาเหรอ
ใครไม่ได้กินอยากกินน้ำโค้กเย็นๆแต่ไม่มีที่ซื้อ
ยืมย่ำไหนสิมาใส่
ยัง
มีอยู่แต่บ่มีแก้ว
บ่มันบ่เย็น อ้าหอนคักเนาะหอนเขาจะแสบหนาไหม
ครับ
หอนจนใหม่
ฮ้อนเขาทุกมื้อเลย
เดี๋ยวมาใส่มาใส่มาใส่ โอ้ยใจยืมเดี๋ยวแถมมันบอกโง่เนาะ
เอ้าพี่ยังไม่มาเหรอ
ยังไม่ถึงเวลาแดดๆอย่างที่ออกแสกไม่ได้
โอ้เดี๋ยวสักครั้งก็โทรมาแล้ว โอนคารถมาเลย
พอมาเก็บปลายทางอะไรตรงนี้พ่อ
เออ
พ่อมันส่งน้ำพ่อ
ตอนนี้พี่ตุงอยู่กระเป๋าตุงอยู่
พี่ยังไปส่งน้ำนะ
รดน้ำไงรดน้ำโค้กน่ะ
ไหน
เขาหิ้วมาส่งลูกค้าน่ะ
โอ้ยเย็นบ่วะ
เย็น
เลี้ยงแน่จะแก้ว
มาเอิญมาที่หลัง
บ่ได้เอาเงินมา
ซ้ำน้ำโค้กแก้ว
บ่ได้เอาเงินมา
คือว่าไก่แต่น้ำมันไก่กับน้ำอยู่น้ำกัน
มันอยู่ใต้น้ำใช่หรอพ่อ
อ๋อมันอยู่น้ำกันนั่น น้ำของไฟอยู่น้ำกัน
เอาน้ำโค้กมาจักแก้วนะจ้า
ตอนไก่ไหม
น้ำโค้กหนึ่งแก้วเย็น
มันคนละตอนละสามคนบุ
เดี๋ยวเราซื้อมาเราขายได้
ๆพอ คนละหาตอน ตำ
โอ้ยไข่มันข่อยกินน่ะนะ
เขาเมาบ่ล่ะเขาเมาบ่
ตอนเดียวก็กินมาเมิด
หาคนต่อตอนนี่
พอเขาเฮียหน่อยนะตำหนาเขา
ละไม่กระสือท่าแน่ ซื้อทาหน่อยให้ป๋าโก้มีอารมณ์หน่อย พวกแดงๆดำๆน่ะ
โอ้ย
แควปลอมกระสือมาใส่นะ
มีอารมณ์อย่างรถบัสเขาจอดชนที่ขี้เข้าไปทางในพุ่นเนาะ
ใช่
มันเตียงมาเห็น
เห็นอยู่ แต่ก็เถียงกันได้ป่ะนี่
เออเตียงกัน แค่รถก็มีความหมาย
เอ้ยแล้ว
เอาอะไรบ้าง
เอาโค้กหนึ่งแก้ว
เอาแก้วเดียว
เอามีแช่เย็นไหมแช่เย็นแล้วก็ใส่น้ำแข็งนะเออแก้วนึงไพ่จะเอาอะไรบ้าง
นี่จ้ะ
พ่อพญาหนึ่งแก้ว
สองแก้วโค้กสองแก้ว เอาน้ำยังว่าเออกินน้ำเปล่าละ ฮะ
แล้วมีนมเย็นบ่
นุ่มเย็น นุ่มเย็น
นมเย็นชาเย็นโกโก้
นุ่มเย็นหนึ่งโค้กสอง
ของพี่นี่เอายังจ้ะโค้ก
โค้กสองแก้วนมเย็นหนึ่งแก้ว
เอาจักบาท นมเย็น เอารับไปเลย
โค้กสองแก้ว
รับไปเลย
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับไปโหลดคลิปกัน แต่นี่ก็ขายเข้าใจหายอยู่ จอดอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้ามันออกไม่ได้ ติดหมดเลย เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ